ครับผม FC ครับลายนี้เมื่อวานขายไปกี่ชุด
80 ชุดครับ
ไม่ใช่
เอาเดี๋ยวมา80 ชุด
เอามา 80 ชุดขายไป 1 ชุด นะครับ FC ครับวันนี้ออกไปอีกแล้วครับพี่น้องนี่ครับ ช่างอันนี้ยางยี่ห้ออะไรเนี่ย
Bridgestone ครับ
อ่านยังไงว่า Bridgestone
Bridgestone
โอเค ปาดออกอีกแล้วครับออกไปอีกแล้วยางป้ายแดงแม็กป้ายแดง Bridgestone โอ้โห หล่อมากเลย คนน่ะหล่อใช่ไหม <laughs> คนใส่น่ะหล่อล้อแล้วก็เลยหล่อด้วย นี่ถ่วงล้อด้วยครับเดี๋ยวถ่วงล้อใหม่ด้วย นี่ บอกเลยว่าแจ่มเลยครับพี่น้องแจ่มเลย ยางป้ายแดงแม็กป้ายแดง ก่อนที่จะไม่มีนะครับต้องรีบมาเอา เพราะว่าผมเพิ่งไลฟ์สดไปเมื่อวานว่าตัวนี้มีแค่80ชุดนะครับ ตอนนี้ล้องามมากเข้ากันได้เลยครับ ทำเป็นไงบ้างช่วงล่าง ผ้าเบรกดี
รถไม่ค่อยได้วิ่ง50 กว่าปี
รถสวยๆแม็กสวยๆครับนะครับ
รถผมไม่ค่อยได้วิ่ง
นี่หันหน้าดูช่างจันหน่อยนี่ครับนี่ครับพี่บอก FC หน่อยมาจากไหนครับผม
มาจากเพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์นะครับ FC เพชรบูรณ์นะครับมาวันนี้ไม่ผิดหวังครับได้ล้อสวยๆนะครับนี่ครับเลยครับ ใครอยากได้แบบนี้มาเลยครับมาจัดไปเลยครับร้านจันเซอร์วิสนะครับผม นะฝากด้วยนะครับ